ผมจรัสเจริญเจริญทรัพย์นะครับเอ่ออายุ สามสิบเอ็ด ปีนะครับ ปัจจุบันทำงานเป็น ซี อี โอ บริษัท Dutch Mill Production จำกัดนะครับ โดยส่วนผสมของส่วนผสมของส่วนผลิตภัณฑ์ของบริษัทผมนะครับ หรือ Product Mix มีจำนวนสายผลิตภัณฑ์หลายรายการด้วยกัน คือเริ่มตั้งแต่ความกว้างของสายผลิตภัณฑ์นะครับ หนึ่ง ความกว้างก็คือโยเกิร์ตดัชชี่ แล้วก็นมเปรี้ยวพร้อมดื่ม แล้วก็นมปรุงแต่งรสต่างๆนะครับ ครับในส่วนของในส่วนของความความยาวของผลิตภัณฑ์นะครับ คือโยเกิร์ตดัชชี่จะมีจำนวนสายผลิตภัณฑ์ทั้งหมดตั้งห้า ห้า ห้าจำนวนสายผลิตภัณฑ์ด้วยกัน ก็เริ่มตั้งแต่วุ้นโยเกิร์ตวุ้นมะพร้าว โยเกิร์ตลิ้นจี่ แล้วก็โยเกิร์ตสตรอเบอรี่ แล้วก็โยเกิร์ตธัญพืช โยเกิร์ตผลไม้รวม ส่วนความกว้างของนมนมเปรี้ยว นมเปรี้ยวพร้อมดื่มนะครับ ก็จะมีรสสตรอเบอรี่ รสส้ม แล้วก็รสผลไม้รวม สิ่งเหล่านี้ก็จะเป็นความยาวของผลิตภัณฑ์นะครับ ส่วนในนมปรุงครับในส่วนของนมปรุงแต่งนะครับ มีทั้งหมด สามจำนวนสายผลิตภัณฑ์ด้วยกัน ก็คือรสจืด รสหวาน แล้วก็รสโกโก้ครับ ครับในส่วนของความความลึกของผลิตภัณฑ์ทั้งหมดนะครับจำนวนสายผลิตภัณฑ์ของเราก็อย่างที่ว่านะครับ มีทั้งหมด สิบ สิบเอ็ด สายผลิตภัณฑ์ด้วยกัน ก็เป็นส่วนของความยาวนะครับ ส่วนต่อไปก็จะเป็นความสอดคล้องของผลิตภัณฑ์นะครับ ความสอดคล้องผลิตภัณฑ์ ซึ่งบริษัทของเรานะครับ คือบริษัทดัตมิลนะครับ คือใช้นมเป็นตัวไปหลัก นมเป็นตัวไปหลักในการผลิตสินค้าและบริการนะครับ ครับในส่วนของกิจกรรมยามว่างของผมนะครับ เอ่อ ก็ถ่ายถ่ายแบบลงปกนิตยสารคลีโอ หลังจากทำงานทุกๆวันนะครับ ผมจะเข้าฟิตเนสออกกำลังกาย เพื่อดูแลสุขภาพตนเองให้มีความแข็งแรงมากยิ่งขึ้นนะครับ เอ่อถามว่าอายุเป็นอุปสรรคในการใช้ชีวิตร่วมกันหรือไม่สำหรับผมผมคิดว่าไม่เพราะการใช้ชีวิตร่วมกันนั้นไม่สำคัญไม่สำคัญกับการที่เราเข้าใจกันและรักกันครับผม สาวๆที่กำลังเปิดไฟอยู่ก็อย่าเพิ่งดับไฟนะครับ ให้โอกาสผมเพื่อจะดูใจกับผมต่อไปนะครับ